สถานการณ์ระหว่างประเทศรัสเซียบุกยูเครน สถานการณ์นี้มันได้ส่งผลกระทบต่อวงการ FORMULA ONE อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง และดูเหมือนมีนักแข่งหนึ่งคนที่ตกงานจากสถานการณ์นี้ เขาคนนั้นก็คือ NikitaMazepin NikitaMazepin เข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้อย่างไร และจริงหรือไม่ที่เขาถูกดีดออกจากเก้าอี้ F1 เพราะเขามีความสัมพันธ์กับปูติน ประธานาธิบดีของประเทศรัสเซีย
Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดย เจษฎาบุญประสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ WonderWheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว โดยผม เจ บี พี เจษฎาบุญประสบนะครับ อย่างที่ทราบกันครับว่าณตอนนี้สถานการณ์ระหว่างประเทศที่ทั่วโลกให้การจับตามองก็คงจะหนีไม่พ้นเหตุการณ์ที่รัสเซียบุกยูเครนนะครับผม ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังหาข้อสรุปลำบากว่าเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยในแบบไหน แต่ที่แน่ๆคือสถานการณ์นี้มันได้ส่งผลกระทบต่อวงการ FORMULA ONE อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง และดูเหมือนมีนักแข่งหนึ่งคนที่ตกงานจากสถานการณ์นี้ เนื่องจากว่าเขามีความสัมพันธ์กับ VladimirPutin ประธานาธิบดีของประเทศรัสเซีย เขาคนนั้นก็คือ NikitaMazepin NikitaMazepin เข้ามาอยู่ในวงการนี้ได้อย่างไร และจริงหรือไม่ที่เขาถูกดีดออกจากเก้าอี้ F1 เพราะเขามีความสัมพันธ์กับปูติน เส้นทางของ NikitaMazepin กว่าจะมาถึง FORMULA ONE นี้เป็นอย่างไรบ้าง ครั้งนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยจะบอกว่า NikitaMazepin เป็นนักแข่งที่ไม่มีฝีมือดีพอที่จะมาสู่เวที FORMULA ONE ก็คงจะไม่ใช่ครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า F1 มีสิ่งที่เรียกว่า Super License อยู่ นั่นคือใบอนุญาตในการเข้าไปแข่งขันในเวทีความเร็วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และ NikitaMazepin ก็ทำคะแนนได้สูงพอที่จะได้รับ Super License กับผลงานก็คืออันดับ สาม ในรายการ จี พี ทรี หรือว่า Formula ทรี ณ ปัจจุบันเมื่อปี สองพันสิบแปด แล้วก็จบอันดับ ห้า ของ Formula ทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ด้วยผลงานที่กล่าวมาข้างต้นครับ มันก็เลยทำให้ Haas ทีมแข่ง FORMULA ONE สัญชาติอเมริกัน ตัดสินใจเลือกเขาเข้ามาสู่ทีมเป็นนักแข่งตัวจริงในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยจับคู่กับมิกชูมัเกอร์แชมป์ F ทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบ แล้วก็มิกเนี่ยคือลูกชายของมิเชลชูมัเกอร์ตำนานแชมป์โลก F1 เจ็ด สมัย ทั้งคู่มาแทนที่เควินแมกนุเซนและโรแมนโกรชอง คู่นักขับเดิมตามลำดับ อย่างไรก็ตามครับ เวที F1 ทุกคนรู้กันดีว่าฝีมืออย่างเดียวอาจจะไม่พอ ถ้าคุณไม่มี backup ทางการเงินที่ดีพอ ทีมนั้นก็อาจจะไม่เลือกคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมที่มีปัญหาในเรื่องการเงิน ต้องการเงินสนับสนุนเพื่อให้อยู่รอดในวงการต่อไปได้ Haas ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ถึงแม้จะเป็นทีมสัญชาติอเมริกัน แต่ว่าการจะอยู่ในวงการให้ได้เนี่ยเงินสนับสนุนเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อย พวกเขาต้องยอม tank season หรือก็คือว่ายอมทิ้งซีซั่นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลย เพื่อไปโฟกัสกับการพัฒนารถในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สิบสอง และปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า NikitaMazepin นั้นเป็นนักแข่งที่มีสปอนเซอร์หนุนหลังอยู่ สปอนเซอร์ของเขานักแข่งชาวรัสเซียผู้นี้ก็ไม่ใช่อื่นไกลครับ เป็นบริษัทสัญชาติเดียวกัน นั่นก็คืออูราลคาลี บริษัทผู้ผลิตปุ๋ยโปแตชชื่อดังระดับโลก และก็ที่สำคัญที่สุดคืออูราลคาลีมีดริมิทีมาเซปิน พ่อแท้ๆของเขาเอง เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แน่นอนครับว่าการมาของอูราลคาลีและ NikitaMazepin ครั้งนี้ มีเงื่อนไขสำหรับทีมฮาร์สอยู่ นั่นก็คือทีมฮาร์สจะต้องถูกสาดสีรถแข่งของทีมเป็นสีแดง ขาว น้ำเงิน สีเดียวกับสีธงชาติรัสเซีย เรื่องนี้มันมีสาเหตุมาจากว่ารัสเซียถูกลงโทษจากองค์การต่อต้านการใช้สารกระตุ้นโรคหรือวาด้าในการห้ามใช้ธงชาติของตัวเองในการแข่งขัน เนื่องจากว่ารัฐบาลมีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนนักกีฬาให้ใช้สารกระตุ้นในการแข่งขันนั่นเอง แล้วเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลกระทบไปถึง NikitaMazepin ด้วย เพราะว่ามาเซปินจำเป็นต้องลงแข่งภายใต้ธงของ อาร์ เอ เอฟ หรือสหพันธ์ยานยนต์แห่งประเทศรัสเซีย ไม่ใช่ธงชาติรัสเซียเหมือนที่ควรจะเป็น จะว่าไปแล้วนะครับ วงการ F1 ในระยะหลังเนี่ยก็มีเทรนด์หนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกันบ่อยครั้งก็คือเรื่องที่เศรษฐีซื้อทีมหรือว่าเข้ามาสนับสนุนทีมเพื่อให้ลูกชายของตัวเองได้ลงแข่งขัน เราเห็นเหตุการณ์นี้มาหลายกรณีครับ ทั้งเหตุการณ์ที่ Lawrence Stroll ซื้อทีม Force India แล้วก็ rebrand เป็น Racing Point แล้วปัจจุบันก็ rebrand เป็น Aston Martin เพื่อให้ Lance Stroll ลูกชายของเขาได้ลงแข่ง หรือจะเป็นเคสของ Michael Latifi ที่ใช้บริษัท Sofina ไปสนับสนุนทีม Williams เพื่อให้ Nicholas Latifi ได้เป็นนักแข่ง F1 เช่นเดียวกันครับ กรณีของ Dimitri Mazepin ก็เช่นกัน ตอนแรกเนี่ยเขาต้องการซื้อทีม F1 เป็นของตัวเองซะด้วยซ้ำ แต่ว่าที่สุดแล้วก็มาลงเอยกับการเป็นสปอนเซอร์หลักของทีม Haas แทน อย่างไรก็ตามครับ จะบอกว่า NikitaMazepin ได้ดีมาแข่ง F1 เพราะเงินพ่อก็คงจะไม่ใช่ เพราะอย่างที่เราบอกไปข้างต้น เขามีฝีมือพอที่จะมาแข่งขันในวงการนี้จากผลงานในระดับรองลงมา รวมถึงเขายังเคยมีประสบการณ์ในการทดสอบรถ F1 มาแล้วก็หลายต่อหลายครั้งกับหลายทีม แต่อย่างที่ทราบกันครับ วงการ F1 นั้นเสือสิงกระทิงแรดมารวมตัวกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่างหากล่ะครับ คือบทพิสูจน์ว่า NikitaMazepin จะเป็นของจริงหรือเปล่า แค่ไม่กี่วันหลังจากการเซ็นสัญญาร่วมทีมฮาร์สเท่านั้นเองครับ เรื่องก็มาแล้วครับ เนื่องจากว่ามีคลิปหลุดครับที่ NikitaMazepin ไปลวนลามสุภาพสตรีท่านหนึ่งบนรถ ไม่มีการเปิดเผยแน่ชัดนะครับว่าสุภาพสตรีคนนั้นเป็นแฟนสาวของ NikitaMazepin หรือเปล่า แต่แน่นอนครับเรื่องดังกล่าวส่งผลต่อภาพลักษณ์ของทีมและต่อนักแข่งเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ฮาร์สกับ NikitaMazepin มีการตกลงเป็นการภายในและก็ขอโทษผ่านสื่อ แต่ที่สุดแล้วครับ การจะตัดสินว่านักแข่งคนนั้นเก่งพอสำหรับเวที F1 หรือเปล่า ก็ต้องว่ากันที่การแข่งขันจริงอยู่ดี แล้วปรากฏว่าแค่สนามแรกที่บาเรนในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เกิดเรื่องเลยครับ race แรกของ NikitaMazepin ใน F1 จบลงเพียงแค่ สาม โค้ง มาเซปินให้สัมภาษณ์หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับว่า ผมคงไม่พูดหรอกว่ารถคันนี้มันขับยากเกินไป แต่ว่าผมคงใส่ความพยายามมากไปหน่อย ผมผ่านเส้นโค้งแห่งการเรียนรู้อันโหดหินไปละ และผมมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ถึง NikitaMazepin จะบอกว่าการทำรถหมุนจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่หลังจากรถหมุนที่บาเรนในสนามแรกของฤดูกาล สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ NikitaMazepin ทำรถหมุนไปอีก ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับ ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ว่าเนี่ยมันเลยทำให้ NikitaMazepin ทำรถหมุนในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งครับ เท่ากับจำนวนสนามในฤดูกาลนั้นเลย และที่สำคัญที่สุดครับ มันมากกว่าจำนวนสนามที่ NikitaMazepin ลงแข่งเสียอีก เพราะว่าสนามสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อาบูดาบีนั้นเจ้าตัวไม่ได้ลงแข่งครับ เนื่องจากผลโควิด สิบเก้า เป็นบวกนะครับผม ถามว่ามันมากขนาดไหนนะหรอครับ ก็มากพอที่จะทำให้เขามีชื่อเล่นใหม่ครับ ว่ามาสปิน ซึ่งก็คือการเอาช่วงต้นของนามสกุลมาเซปิน มารวมกับคำว่าสปินที่แปลว่าหมุนนั่นเองครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีแฟน F1 สร้างบัญชี Twitter มานับการหมุนของมาเซปินตลอดทั้งฤดูกาลอีกด้วยนะครับผม ผลงานตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ของ NikitaMazepin นั้นมี ศูนย์ คะแนนครับ จบซีซั่นในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ถามว่าทำไมถึงจบอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งๆที่ F1 ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด มีนักแข่ง ยี่สิบ คน ก็เพราะว่ามีบางสนามครับที่โรเบิร์ตคูบิซ่านักแข่งสำรองของทีม Alfa Romeo Racing เข้ามาแข่งขันแทนคิมี่ไรโคเนนซึ่งติดโควิด สิบเก้า แล้วทำผลงานได้ดีกว่ามาเซปินซะอีก ผลงานในสนามว่าแย่แล้ว ความสัมพันธ์ของเขากับทีมฮาร์สก็แย่ไม่แพ้กันครับ มาเซปินเปิดเผยกับสื่อดังอย่าง Motorsport แล้วก็รวมถึงในซีรีส์ Formula One Drive to Survive ของ Netflix ด้วยว่าความสัมพันธ์ของเขากับมิกชูมัเกอร์ teammate ของเขา และอาจจะรวมถึงทีมฮาร์สนั้นไม่ได้ถึงขั้นว่าดีครับ เพราะว่าเจ้าตัวรวมถึงดิมิทรีมาเซปินคุณพ่อของเขาเนี่ยรู้สึกว่า รถฮาร์สที่ NikitaMazepin ขับดูช้ากว่ารถของมิกชูมัเกอร์ เจ้าตัวมีความสงสัยครับว่า เอ้ย นี่ทีมฮาร์สนี่เขา setting รถให้รถของมาเซปินนั้นขับช้ากว่าของมิกชูมัเกอร์หรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันครับมิกชูมัเกอร์ก็บอกว่า ผมว่าเขาดราม่าแบบไม่อิงหลักการเท่าไหร่อ่ะ คือต่อให้คุณจะเปลี่ยนรถแต่ถ้านักแข่งคุมรถไม่ได้ คุณก็ขับให้มันเร็วไม่ได้หรอก เช่นเดียวกับทางกุนเทอร์สไตเนอร์ครับ นายใหญ่ของทีมฮาร์สที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องความปากแซบ เจ้าตัวก็บอกว่าเราให้ทุกคนได้อุปกรณ์รถแบบเดียวกัน ทุกคนเท่าเทียมกันโดยสัญญา นี่คือทีมของเรามันเป็นแบบนี้ ความสัมพันธ์ระหว่าง NikitaMazepin กับทีมฮาร์สนั้นแย่ขนาดไหน มันก็แย่ถึงขนาดที่ว่าในบางช่วงบางตอนครับดิมิทรีมาเซปินคุณพ่อของนิกิต้าเนี่ยขู่ว่าจะถอนการสนับสนุนทีมฮาร์สเลยทีเดียว แต่ที่สุดแล้วนิกิต้าก็ออกมายอมรับในภายหลังครับว่า ในตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขากับมิกชูมัเกอร์ก็ค่อนข้างจะเป็นกลางน่ะ คือไม่ได้ดีไม่ได้ร้าย มันก็คงเป็นวิธีเดียวที่จะทำผลงานให้ดีขึ้นได้ เรื่องราวทั้งหมดมันก็ควรจะดำเนินไปแบบนั้นครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ใกล้เข้ามาทีมฮาร์สเปิดรถใหม่มิกชูมัเกอร์กับ NikitaMazepin ก็ได้ลงไปทดสอบรถที่บาร์เซโลนาก่อนเปิดฤดูกาลเพียงแต่ว่ามันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในแบบที่ทั้งโลกคงไม่อยากให้เกิดแน่นอนครับ เหตุการณ์ดังกล่าวคงจะเป็นเหตุการณ์อื่นไปไม่ได้นอกจากเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียนั้นข้ามพรมแดนของประเทศยูเครนเข้าไปบุกรุกรานเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างผลกระทบต่อแวดวงต่างๆวงการต่างๆไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งวงการกีฬาครับหลายสมาคมหลายสหพันธ์ ตัดสินใจแบนนักกีฬาจากรัสเซียแบนทีมจากรัสเซียในการแข่งขันในขณะที่บางสมาคมก็เบาหน่อยครับให้นักกีฬาจากรัสเซียลงแข่งขันได้แต่ว่าต้องใช้ธงกลางห้ามใช้ธงชาติรัสเซียวงการ F1 ได้รับผลกระทบไม่แพ้กันครับในขณะเดียวกันครับกรณีของ NikitaMazepin เองเรื่องราวต่างๆมันก็ดูซับซ้อนยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณพ่อของ NikitaMazepin นั่นก็คือดิมิทรีมาเซปินนั้นมีความสนิทสนมกับ VladimirPutin ประธานาธิบดีของรัสเซียไม่น้อยเลยทีเดียวซึ่งหากจะเรียกว่าดิมิทรีมาเซปินเป็นหนึ่งในโอลิการ์ชหรือนักธุรกิจที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางประธานาธิบดีรัสเซียและได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนั้นก็คงจะไม่ผิดอะไรแม้ว่าดิมิทรีมาเซปินจะไม่ใช่โอลิการ์ชตัวท็อปเหมือนกับอับราโมวิชเจ้าของทีมเชลซีแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับปูตินรวมถึงความสัมพันธ์ที่ NikitaMazepin นั้นมีต่อประธานาธิบดีปูตินเพราะว่า NikitaMazepin เองก็เคยพบกับประธานาธิบดีปูตินและก็มีรูปถ่ายร่วมกันด้วยมันก็ดูจะส่งผลต่ออนาคตของเขาไม่น้อยเลยทีเดียวแน่นอนครับเมื่อเกิดเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครนทีมฮาร์สซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงก็ต้องมี action สิ่งแรกที่พวกเขาทำก็คือการถอดสปอนเซอร์อูราคาลีออกจากทีมแข่งเป็นการชั่วคราวทันทีเลยครับแม้ว่าในตอนนั้นการฝึกซ้อมก่อนเปิดฤดูกาลที่ประเทศสเปนกำลังเดินหน้าอยู่ก็ตามและเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าส่งผลกระทบต่อ NikitaMazepin เต็มๆเพราะมันเป็นความลับที่คนในวงการ F1 รวมถึงแฟนกีฬาความเร็วรู้กันทั่วครับว่า NikitaMazepin มาถึง F1 ได้ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเงินทุนจากอูราคาลีและคุณพ่อดริมิทรีมาเซปินนั่นเอง จริงอยู่ครับทางสหพันธ์ยานยนต์นานาชาติหรือ เอฟ ไอ เอ นั้นไม่ได้ลงโทษแบนรัสเซียอย่างสิ้นเชิงเพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะฉีกสัญญาการเป็นเจ้าภาพ F1 กับทางรัสเซียทิ้งแต่ เอฟ ไอ เอ ก็ยังอนุญาตให้นักแข่งจากรัสเซียรวมถึงประเทศเบลารุสซึ่งเป็นพันธมิตรกับรัสเซียในเหตุการณ์ครั้งนี้ลงแข่งขันได้ภายใต้ธงของ เอฟ ไอ เอ เองแต่ทีมฮาร์สไม่เอาไว้ครับพวกเขาฉีกสัญญากับอูราคาลีและ NikitaMazepin ทันทีในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง โดยระบุว่าสถานการณ์ที่รัสเซียบุกยูเครนนั้นถือเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจเช่นนี้แน่นอนครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้อูราคาลีไม่พอใจอย่างแรง ในตอนนี้พวกเขากำลังฟ้องร้องเพื่อเรียกเงินสนับสนุนที่จ่ายให้ทีมฮาร์สกลับคืนมาอยู่ ส่วน NikitaMazepin ที่ถูกเด้งออกจากเก้าอี้ F1 แบบฟ้าผ่านั้น เจ้าตัวก็ได้เปิดโครงการ We Compete as One ซึ่งดูเหมือนล้อเลียนกับโครงการ We Race as One ของทาง F1 นะครับ เพื่อสนับสนุนนักกีฬาที่ไม่อาจลงแข่งขันได้ด้วยเหตุผลทางด้านการเมืองหรือสงครามต่างๆ แน่นอนครับ NikitaMazepin นั้นยังคงไม่ยอมแพ้กับโอกาสที่จะได้กลับมาแข่ง F1 อีกครั้ง แต่คำถามสำคัญก็คือโอกาสนั้นจะมีอีกหรือไม่ เพราะทีมฮาร์สที่ไปดึงเควินแมกนุเซนอดีตนักแข่งของทีมกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ก็ทำผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ได้ดีเสียด้วย และแน่นอนที่สุดคำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครตอบได้คือ เหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครนนั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ และนี่แหละครับ เรื่องราวของ NikitaMazepin นักแข่งที่ว่ากันว่าเข้ามาสู่เวที F1 และถูกดีดออกจากเวที F1 ด้วยความสัมพันธ์ที่เขามีต่อ VladimirPutin คิดอย่างไรบ้างกับ NikitaMazepin มาบอกกล่าวกันได้ในคอมเมนต์นะครับ หรืออยากจะให้เราเล่าเรื่องไหนต่อ ก็บอกกันได้ในคอมเมนต์เช่นกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ